โทษจ้ะโทษจ้ะน้องไปข้างในค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง11มาออก เราได้มีเกียรติได้ออกรายการ ของช่อง11นะคะเป็นรายการรักสุขภาพ และตอนนี้คือการถ่ายกำลังถ่ายทำอยู่นะคะ ตอนนี้ทางตากล้องกำลังซูมเด็กที่อายุประมาณ 8-9 ขวบเล่นนะคะก็สามารถเล่นห่วงของผู้ใหญ่ได้ ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ น้องน่ารักมากด้วยค่ะ วันนี้บรรยากาศเป็นวันอาทิตย์นะคะ อยู่ที่สถานที่ สนามกีฬาราชคันมสถานนะคะ ที่ หัวหมากอะค่ะ วันนี้เป็นวันที่คนมาเยอะมากเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็มาเล่นฟรีทดลองเล่นฟรีได้เราสอนให้ฟรีค่ะ ตอนนี้คนมาเล่นเยอะมากเลย และข้างๆเราก็มีการเต้นอาราบิกค่ะ มีเพลงสนุกมากเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศจริงค่ะ สนใจให้ทุกคนมาเที่ยวเล่นออกกำลังกายได้ค่ะแล้วสุขภาพนะคะชมรมของเราค่ะ เรารับสอนให้ฟรีเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายตากล้องนะคะตากล้องช่องรายการ11ค่ะ ช่อง11ค่ะ เป็นรายการรักสุขภาพนะคะ โมนา ยืนเต้นซิโมนายืนเต้นดิ โมนายืนเต้นซิเต้นดิน่ะพี่เขาถ่ายแล้ว เวียงหวนสิ เวียง นี่สิ ตอนนี้เขากำลังถ่ายลูกสาวของคุณแม่ค่ะ ยืนเต้น สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็น วันอาทิตย์นะคะ เป็นการออกกำลังกายด้วยห่วงฮูล่าฮูปเพื่อสุขภาพค่ะ เล่นได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ถ้าใครสนใจให้มาที่สนามกีฬาหัวหมากเลยค่ะ ข้างๆเต้นอาราบิกนะคะ ตอนนี้ประชาชน ใช่ วันนี้
วันนี้แสดงว่างานเขาเสร็จเนี่ยตอนแรกเขากั้น
ใช่ค่ะ และตอนนี้คือช่องเสด็จมาถ่ายทำเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะกำลังถ่ายทำ เราได้สมความปรารถนาของเราแล้วค่ะ
เดี๋ยวก็ดังแล้วใช่ไหม
ใช่ แต่วันนี้ไม่ได้พาหลานมาสองคน
ไหม ขอดูแม่
ค่ะ วันนี้ช่อง11มาออกรายการนะตัวเองนี่ไงนี่ไง
เหรอไหนอ่ะไหมอ่ะไม่ดีเนียนไหนมั่ง
อันไหนจะเอาเล่นเหรอ
ใช่
หมดเลยอ่ะ
ตัวเล็กเล่นนะลูกโชว์เร็วเดี๋ยวเขาถ่ายทีวีอยู่
มั่งที่แม่ได้มั้ง
ได้ไปเอาที่แม่อ๋อแม่เขาสอนอยู่
ของแม่สอนอยู่
เดี๋ยวกิ๊กหาให้